ค่ำมาแลงมา ตะเว็นเริ่มสิตกดินแล้วพี่น้อง เสียงนกเสียงกาก็ฮ้องแข่งกัน นกกาบินเข้ารังฮ้องอยู่แจ้วแจ้วอยู่จ้าพี่น้องจ๋า เบิ่งท้องฟ้าแหน่ล่ะ พระอาทิตย์ตกดินแล้วจ้า มื้อนี้เป็นอากาศดี ได้เวลาสังสรรค์กันแล้วจ้าพี่น้อง ได้กับแกล้มลูกชิ้นปิ้งจ้า เมนูยอดฮิตเหมาะสำหรับสายดื่มสายจวดสายเฮฮาจั่งเฮาจ้า <laughs> นี่ละจ้า คิดเมนูหยังบ่ออกก็ต้องเมนูลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นทอดไว้ก่อน เมื่อเชฟแซมเลาปิ้งแล้วแล้ว เลาก็มาซิมเบิ่ง เป่าแหน่ล่ะเชฟ แหม ลวกลิ้นลวกปากเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย มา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  ได้เวลาของอุ๋งอิ๋งแล้ว สิชิมเบิ่ง ห้าไม้นี่สิกินเบิดผู้เดียวลองเบิ่งพี่น้อง สิแซ่บบ่แซ่บ น้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มจอมยุทธสูตรเจ้มจ้นพู้นเดะพี่น้อง <laughs> ลองซิมเบิ่ง มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดยังบ่ทันได้มีกับแกล้ม มาจวดนำกันซวบเข้าไป เทื่อเดียวสองลูกพู้นเดะพี่น้อง <laughs> ย้านบ่อิ่ม โป่มก็โป่มคักโป่มแหน่ ซุมื้อนี้สบายสบายจ้า บ่ต้องตำน้ำจิ้มให้เรื่องมากเลย ย่างเข้าไปในซุปเปอร์ มีน้ำจิ้มจอมยุทธติดไว้ในครัวเรือนสบายใจ สิทอดสิผัดลูกชิ้น แกล้มน้ำจิ้มจอมยุทธจิ้มจวกลงไปแซ่บขนาดเลยจ้ะพี่น้อง บางคนก็มักทอดเด้อจ้าลูกชิ้น บางคนก็มักปิ้ง บางคนก็มักนึ่ง แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะ ส่วนอุ๋งอิ๋งชอบปิ้งเด้อจ้า มามากินนำกันค่ะ